สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะพาไปเที่ยวอุทยานภูพระนะครับ อยู่ในบ้านหนองแสงนะครับตำบล อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งเส้นทางในการเดินทางของผมนะครับ ก็คือจากอำเภอศรีธาตุไปอำเภอท่าคันโท ไม่ห่างไกลกันมากนักนะครับระยะทางประมาณสักจากตรงจุดที่ผมอยู่นะครับอำเภอศรีธาตุข้ามไปก็ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับแต่ว่าจากระยะทางจากตัวอำเภอท่าคันโทไปยัง วนอุทยานภูพระนะครับก็จะมีระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร ไม่รวมเส้นระยะทางในการขึ้นไปอีกนะครับก็รวมๆแล้วก็ไม่ไกลนะครับมีความสะดวกในการเดินทางช่วงนี้ก็เป็นการเดินทางครับ อันนี้ก็ขอเร่งสปีดให้มันเร็วๆหน่อยจริงๆแล้วก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราไปในช่วงเย็นนะครับแดดร่มลมตกก็ถึงทางเข้า ทางเข้าก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับจะมีป้ายบอกเส้นทางอยู่อย่างชัดเจนนะครับป้ายเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไร ทางเข้าก็เป็นทางลูกรังนะครับเส้นทางก็ไม่ได้โรยไปด้วยทางอะไรล่ะไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะครับก็มีเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอะไรบ้างตามสภาพนะครับ เมื่อวิ่งตรงเข้าไปยังเส้นทางที่จะขึ้นภูพระบาทนะครับก็จะเจอ พื้นที่ของกรมป่าไม้ซึ่งเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับในเขตพื้นที่นี้ จริงๆแล้วมันก็จะมีรายละเอียดในการที่จะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ทีนี้เส้นทางเนี่ยในการขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่เป็นจาก พื้นราบสู่พื้นที่สูงนะครับก็จะมีร่องน้ำมีแรงต่างมากมายในช่วงฤดูฝนหน้าฝนก็จะเป็นน้ำไหลลงมา ก็ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อพอสมควร ยิ่งในช่วง เมื่อคราวที่แล้วผมมาในช่วงฤดูมรสุมที่มีลมพายุเข้านะ ต้นไม้ก็จะล้มขวางเส้นทางระเนระนาดนะครับไม่ได้มี ไม่ได้ไม่ได้เป็นทางโล่งๆแบบนี้เท่าไหร่ ก็จะมีการเก็บช่วงนี้คงคงเก็บไปหมดแล้วนะครับต้นไม้เส้นทางขึ้นก็จะเห็นว่าเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็เป็นร่องน้ำนะครับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับระหว่างทางก็จะมีจุดชมวิวให้เราได้ดู ได้ได้แวะนะครับ หลายๆจุด ตอนนี้ก็หญ้าขึ้นท่วมเลยก็ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะแต่ก็จะได้มองเห็นในวิวมุมสูงของซึ่งมองไปเห็นอำเภอท่าคันโทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ที่มีหิน สวยงามนะครับสลับซับซ้อนกันแล้วก็เป็นหน้าผาลงไป มีความสูงประมาณหนึ่งทีเดียวนะครับก็มองไปก็ได้ความเสียวอยู่เหมือนกัน เป็นระยะเสียวนะครับ ตอนนี้ก็มีต้นไม้ต้นหญ้าขึ้นรกพอสมควรก็คงยังไม่ได้มีการ เก็บอะไรกันเท่าไหร่พอเพิ่งพอเพิ่งช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ แต่วันที่ผมไปเนี่ย ฝนไม่ตก โชคดีที่ฝนไม่ตกนะครับก็เลยไม่ได้ลื่นไม่ได้ แต่ว่าเดินทางไปคนเดียวนะครับก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควร เส้นทางทางขึ้นก็ยังคงเป็นลูกรังเป็นลูกรังตลอดเส้นทางนะครับ แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อสลับกันไปตลอดเส้นทางซ้ายขวาก็จะเป็นต้นไม้ ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีลานหินสลับกันไปเรื่อยๆตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นผาผาผาสวยนะครับก็จะเป็นอีกจุดอีกหนึ่งจุดชมวิวของ พระบาทภูพระนะครับ เราก็จะมองไปได้มุมที่กว้างๆนะครับ ภูเขาลูกหน้านั้นก็น่าไปเมื่อมีโอกาสก็จะไปอยู่ ว่างๆก็ลองแวะมาเที่ยวชมกันได้นะครับ เนี้ยพูดมาตั้งนานแล้วก็ลืมแนะนำสถานที่ สถานที่แห่งนี้ก็คือชื่อว่า วนอุทยานภูพระนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านท่าคันโทตำบลท่าคันโทอำเภอท่าคันโท ห่างจากตัวเมืองนะครับถ้าใช้เส้นทางจากในเมืองเนี่ยมาถึงจากตลาดท่าคันโทมาถึง พื้นที่อุทยานวนอุทยานเนี่ยก็ห่างประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ ภายในวนอุทยานนะครับประกอบไปด้วย หินรูปร่างแปลกตานะครับแล้วก็อยู่ท่ามกลางป่าเต็งรัง มีพื้นที่ประมาณสัก หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย ไร่นะครับ วนอุทยานแห่งนี้นะครับวนอุทยานภูพระเนี่ยเดิมเป็นป่าภูพระ อยู่ในเขตป่าสงวน แห่งชาตินะครับดงมูลมีเนื้อที่ประมาณ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย ไร่นะครับ โดยกรมป่าไม้เนี่ยได้ประกาศจัดตั้งเป็นวนอุทยานเมื่อวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ ลักษณะภูมิประเทศนะครับของ ลักษณะภูมิประเทศก็เป็นภูเขา ตั้งตระหง่านอยู่ในอยู่ใกล้ชุมชนนะครับอยู่ไม่ห่างจากชุมชนเท่าไหร่ ป่าภูพระนะครับก็มีพันไม้ขึ้นหนาแน่นมีสัตว์ป่ามีลำธารแล้วก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ พื้นที่หลังเขาเป็นที่ราบนะครับประดิษฐานพระพุทธรูปหินเก่าแก่นะครับอันนี้คือผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนนะ ผมคงคงคงไม่รู้จุดนะครับแล้วก็คง ไปคนเดียวคงไม่แวะเข้าไป สถานที่ท่องเที่ยวในเขตวนอุทยานเนี่ยก็เป็นลานหิน ลานหินผากว้างๆนะครับ ความลึกของหน้าผาก็ประมาณความความเอ่ออะไรเขาเรียกว่าความลึกของหน้าผานะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยเมตรนะครับ เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็มีจุดเขาเรียกว่ามีถ้ำเสียมสับนะครับ ซึ่งผมก็ก็ผ่านไปนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้แวะลงไปในถ้ำเป็นถ้ำของหินผาที่มีลักษณะคล้ายกับเสียมที่ขุดลงดินนะครับ ก็คือจะนึกคงจะนึกออกว่าเวลาเสียมเราสับลงดินเนี่ยมันก็จะมีความโค้งนะครับ ซึ่งเมื่ออยู่ด้านหน้าปากถ้ำเนี่ยจะเห็น หินผาที่สูงเป็นถ้ำที่เกิดจากการแยกตัวของหินผานะครับ ภายในถ้ำก็มีทางเดินกว้างประมาณสองเมตร ระยะทางประมาณสามสิบเมตร อันนี้ไม่กล้าลงนะ ต้องบอกไว้ก่อน วันนี้เราแค่มาขับเที่ยวขับแล้วขึ้นไปบน ยอดยอดเขานะครับ ที่มีการประดิษฐานพระอยู่ องค์พระอยู่ ในในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีพระสงฆ์มาจำพรรษานะครับ แล้วก็ปฏิบัติธรรมเป็นประจำนะครับ ผาหินแยกเนี่ยเป็นหน้าผาที่แยกตัว เป็นทางยาวเกือบยี่สิบเมตรหรือหกเมตรนะครับ ซึ่งผาที่แยกตัวออกมาเนี่ยจะมีลักษณะเอ็นเอียง เป็นจุดที่สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้นะครับ ถ้ำพระเป็นถ้ำที่มีความลึกประมาณสามสิบเมตร ปากถ้ำกว้างสิบห้าเมตร ไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน วันหลังคงต้องหาพวกหาเพื่อนไปนะครับ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่และชาวบ้านในท้องถิ่นเนี่ยต่างให้ความเคารพและสักการะ นะครับ ก็ เป็นก็เรียกไว้ว่าเป็นพื้นที่ที่ ชาวบ้านในท้องถิ่นนะครับ ให้ความเคารพ ยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ จะมีการมีมีการจัดงานนะครับ เดินขึ้นภูพระเพื่อส่งน้ำเป็นประจำทุกปีนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆ เรื่องเล่าคร่าวๆ เพื่อที่เราจะได้รู้นะครับ ว่าวนอุทยานภูพระ เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือเป็นภาพที่ผมก็ขึ้นมาถึงจุดข้างบนละ ที่มีเขียนว่าถ้ำพระเนี่ยตามลูกศร แต่ผมไม่ได้เดินไม่ได้เดินลงไปนะ เอ่อยังวันๆอยู่ เพราะเนื่องจากตอนที่ขึ้นไปเนี่ย คนเดียว แล้วข้างบนก็เงียบมาก สงบมาก ไม่มีใครเลย ก็ วันหลัง อยากจะหาคนมาด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินลงไปดู แล้วก็ได้มีความมั่นใจมากกว่านี้หน่อย ไปทีไร คนเดียวทุกที ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปดู ข้างบนตรงองค์พระนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าผา ถ้าเรามองมาจาก ท่าคันโทหรือศรีธาตุเนี่ย เราจะเห็นองค์พระองค์เนี้ยประดิษฐานเด่น ตระหง่านอยู่บนเขานะครับ ก็คือ จุดที่ผมอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกำลังจะเดินขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเดินขึ้นไปละ ครับ ด้านบนก็จะมีระฆังมีอะไรต่างๆ ให้เราตีแต่ก็ไม่ได้ตีนะครับ เดี๋ยวเสียงดังไป ผมไม่เจอใครเลยนะครับ เวลาไป นะครับอันนี้ก็เป็นองค์พระที่เราเห็นกันไกลๆมองเข้ามาที่ภูเขาลูกนี้เราจะเห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นเสด็จเตี่ยนะครับรูปปั้นท่าน นะครับ องค์พระนะครับก็ ไหว้ขอพรซะก่อนก่อนที่เราจะลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มุมสูงวิวมุมสูงนะครับคือผมไม่ได้เงยหน้าขึ้นมากล้องเลยอาจจะไม่ได้เห็นความสูงชัดเจนนะแต่จริงๆแล้วก็ สูง นะครับแล้วก็สวยงามดูดูดีอยู่
พักแรงแป๊บ รวบรวมพลังในการยก